โอเค พบกันในเกม Drakengard ใน EP ที่ 10.5 แล้ว วันนี้ก็เหมือนเดิมมาเก็บ Expedition เก็บอาวุธ 2 เล่ม มาเริ่มที่ In the Sky มา โอเค ภารกิจนี้จะง่ายหน่อย ก็คือให้เคลียร์ด่านนี้ภายใน 3 นาที 40 วิ โดยที่เลือดมังกรห้ามต่ำกว่า 25% เราจะเปลี่ยนเป็น Chaos Dragon มา
Only fools fear great failure. It is the small losses that break a man down.
โอเค เข้าเกมเลย โอเค มา หวังว่าศัตรูจะไม่เยอะนะ โอ้กอดนั่นมันเรือ ยาวแน่ๆ โอเค เรียบร้อย ขึ้นบน อันนั้นมันอะไรวะนั่นน่ะ อันตีเลย โอเค มีมังกรด้วย เอาเรือก่อน เรือมันยิงยาก อันติ เยี่ยม เน้นความไว เรืออีกแล้วเหรอ ไม่เอาน่า อันติ เยี่ยม โอเค ไวอยู่เว้ย 1 นาที 12 วิ ได้อยู่ อุ้ย ได้ พีพิวขับ เยี่ยม เก็บไว้ยังไม่ใช้ โอเค ก็มาต่อกันในด่านที่ 2 Inside the Ocean Fortress มา โอเค ตรงนี้ก็น่าจะยากหน่อย เพราะว่าขั้นตอนในการเก็บอาวุธนี่มันซับซ้อนมาก เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นพี่ลิโอนาแล้วกันนะ
Can it be that sometimes only the sinner may live?
เหมือนจะให้ฆ่าศัตรูให้หมดแมปแล้วก็หากุญแจให้ได้ 10 กล่อง ถึงจะได้อาวุธมา เดี๋ยวต้องลองดูแล้วกัน โอเค
We cannot leave this den of evil as it is. Kaim, drive them from the fortress.
นี่ไง คือมันเต็มแมปเลยอย่างเงี้ย ก็เลยไม่แน่ใจว่าเราต้องฆ่าให้หมดทุกตัว แล้วก็ไล่หากุญแจไปด้วยอะไรอย่างนี้ งั้นก็ ถ้าเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวขอตัดไปก่อน นี่ไงกุญแจอันแรก เนี่ย มันจะไล่เคลียร์ไปเรื่อยๆ มันจะสปอนออกมา ก็คือน่าจะให้เคลียร์บทฉากนั่นแหละ แล้วก็ไล่เก็บกุญแจให้ครบ10ดอกทั้ง มันจะมี2ชั้น ชั้น1กับชั้น2 โอเค งั้นเราขอไล่เคลียร์ไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันเนาะ โอเค ไม่ได้แล้ว ได้แล้ว จริงด้วย ไล่หาทั่วแมปอะ โอเค ก็คือเก็บศัตรูให้หมดทั้งชั้น1ชั้น2 แล้วก็ไล่หากุญแจทั่วแมปเลย เชี่ย เหนื่อยเอาเรื่อง ได้สักที เดี๋ยววกกลับไปเอานี้ก่อนแล้วกันเนาะ เชี่ยโคตรเหนื่อย น่าจะเป็นอาวุธที่เก็บแล้วปวดหัวที่สุดละ มา วกกลับก่อน ทางนี้ แล้วก็ซ้าย แล้วก็เบี่ยงขวา แล้วก็อยู่ตรงนั้น โอเค ได้สักที อันนี้ก็เรียบร้อยนะ มาร์กไว้ก่อนมันอยู่ตรงนี้ งั้นเราขอไปเคลียร์ศัตรูก่อนแล้วกันเนาะโอเค ผ่านสักที โอ้ย เก็บมันโคตรเหนื่อย 23 นาที ตาย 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 โอเค วิว 45 เยี่ยม ได้สักที Oxymandias Might คาถาแน่นอน แต่ก็ยังไม่ใช้เก็บไว้ก่อน โอเคก็ถือว่าเล่น Expedition ของ Chapter 10 เรียบร้อยแล้ว ก็น่าจะเป็น Expedition ตัวสุดท้ายละ ที่เหลือก็จะไม่มีละ ที่เหลือก็เหลือแค่ Chapter 11 12 13 ก็ใกล้จะจบเกมสักที โอเค ไว้ทำงานก่อนแล้วกันตอนนี้ ไปละ สวัสดีครับผม